สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสถานที่ท่องเที่ยวเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีทั้งที่เที่ยวทางธรรมชาติภูเขาวิวทะเลหมอก เขาค้อก็ยังมีโบราณสถานให้รับชมนั่นก็คือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในนามพุทธสถานผาซ่อนแก้ว ได้รับการอนุมัติจัดตั้งเป็นวัดในมงคลนามว่าวัดพระธาตุผาแก้ว ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้สอดคล้องกับบริเวณที่ตั้ง จุดเด่นของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว นอกจากเจดีย์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ยังมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ตั้งเด่นสง่าอยู่บนเนินเขา ซึ่งสามารถมองเห็นได้ไกลความสวยงามของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ตอนนี้จะบอกว่าก็เออห่างไกลจากผู้คนแล้ว <laughs> คือต้องบอกว่าการที่เราเขาเรียกว่าเข้าไปในเขตชุมชนที่คนเยอะๆเนาะผมก็จะใส่หน้ากากใส่แมสเพราะว่าก็เป็นการป้องกันตัวเองเนาะ ส่วนตอนนี้คือผมเดินไปเอารถแล้ว คือก็เป็น คือจะเที่ยวเยอะก็ไม่ได้คือแบบจะไปพูดเยอะก็ไม่ได้เพราะว่ามัน คนมันเยอะไงแล้วคือเราก็ต้องป้องกันตัวในการมาท่องเที่ยวเนาะครั้งนี้ ส่วนสถานที่ส่วนสถานที่เที่ยวต่อไปครับก็ไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหน สวัสดีครับต้องบอกว่าวันนี้ผมพามาดูรถเร็วแรงที่สุดของประเทศไทยครับฟอร์มูล่าโมงของเราครับ นี่ครับคือ คือระบบไฮดรอลิกนะล้อคือต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมาก <laughs> เครื่องยนต์เจ็ต แรงจริง คือวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าผมจะมาขับฟอร์มูล่าโมงเนาะไม่รู้ว่ามันจะเร็วแรงแค่ไหนเนาะก็ขับลงไปด้านล่างครับผมเราใช้เวลา นานเท่าไหร่เนาะ Let's go มัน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 ไปแล้วครับโอ้ยไปแล้วมันนั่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 นโอ้ยสุดยอดครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่คือของแท้ฟอร์มูล่าวันฟอร์มูล่าโมงโอ้โหสุดยอดมัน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  เร็วแรงเหนือนรก ไปแล้วครับ โอ้โหไม่อยากจะคุยครับคือ <laughs> ในการขับ Formula โมงนะโอ้ <laughs> บังคับยากชิบหายเลยในการบังคับคือคือถ้าเรายิ่งปล่อยแรงมันยิ่งบังคับยากนะคือคือถ้าเรายิ่งปล่อยปล่อยแรงมากเท่าไหร่ปุ๊บมันยิ่งก็ยิ่งบังคับยากการทรงตัวคือบังคับยากนิดนึงแต่ว่าเบรกอยู่ตรงนี้นี่ เบรกมาอยู่ตรงนี้คือถ้าบังคับก็คือใช้ <laughs> ใช้เท้า ซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ว่าคือถ้าเราเอ แต่ถ้าถ้ามันแรงเกินไปปุ๊บเราจะบังคับมันไม่ได้นะแต่ก็อันตรายพอสมควรอันตรายพอสมควรแต่ว่ามันก็สนุกดีนะในการเดินมาท่องเที่ยวคือที่ไร่ จี บี <laughs> ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าจุดนี้ก็เป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของไอ้เป็นจุดเช็คอินของเขาค้อนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไร่ จี บี ครับ <laughs> สำหรับที่ผมขับมาเมื่อกี้นี่ก็คือ Formula โมงนะก็ก็เป็นของทางไร่เนาะคือเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของทางไร่ส่วนเขาเรียกว่าถัดมาปุ๊บด้านล่างนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้เนาะปลูกไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควร คือก็โอเคนะเนี่ยผมเดินทางกลางดอกไม้ปลูกดอกไม้ไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก <laughs> วันนี้ครับตั้มจัดไปพามาชมสวนดอกไม้ไร่ จี บี ผมบอกแล้วว่าเออการที่มาชมสวนดอกไม้เนาะอย่ามาตอนบ่ายหรือว่ามาตอนเที่ยงร้อนชิบหายเลยว่ะ ในการมาไอ้มาเขาเรียกว่ามาดูเขาเรียกสวนดอกไม้เนาะแล้วคืออากาศมันร้อนคือ โอ้ ร้อนแล้วก็เหนื่อยจริง ถามว่าสวนสวยไหมก็โอเคนะสวนนะคือใช้ได้เลย ในการที่ก็เออคนรักในการถ่ายรูปเนาะมีดอกไม้หลายสีหลายนานาพันธุ์ปลูกเขาเรียกว่า เป็นแปลงไปเนาะ คือต้องบอกว่าคือก็ขับรถเขาเรียกว่านั่งรถเนาะ ไม่นั่งรถเพื่อที่จะเขาเรียกว่า มาดูไอ้
จุดแรกนะครับ
ทุ่ง
จุดแรกอยู่ซ้ายมือไร่เจชัยนะครับ
กังหันลม
สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับในสวนดอกไม้
ก็จะมีเขาเรียกว่าเออ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
ก็จะมีคนบรรยายว่า
ส่วนด้านขวานะครับด้านขวาจะเป็นไร่สตรอเบอรี่
เราถึงที่ไหนที่ไหนแล้ว ก็โอเคนะคือ
สดๆนะครับ เก็บจากในไร่ได้เลยนะครับ
สำหรับการนั่งรถที่มามาเที่ยวไอ้
เอามา ถ้าจะเอากลับบ้านก็เอามาชั่งนะครับขีดละสี่สิบบาทนะครับขีดละสี่สิบบาท
ทุ่งกังหันลมเนาะ ก็ประมาณห้าสิบบาท
มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปนะครับ
ห้าสิบบาทแล้วก็คือจะมีคนบรรยายตลอดทางเลย
เมื่อเก็บจากไร่ก็จะได้ความสด
ผมว่าโอเคเลยนะ
ความหวานความกรอบนะครับ ศึกษาพันไม้นะครับ ด้านในก็จะมีฟอร์มูล่ามงนะครับ มี ทดสอบเรือหน้าม้านะครับ มี มุมสวยๆครับ
ที่ผมนั่งรถเอเขาเรียกว่านั่งรถรางมาปุ๊บเขาก็จะพามา ดูเขาเรียกว่าชม เอเขาเรียกว่ากังหันลมเนาะแล้วจากนั้นปุ๊บแล้วก็เดินไม่ได้เดินนั่งรถมาอีกสักพักนึงเขา จอดให้เราลงตรงนี้คือก็มีกิจกรรมนะกิจกรรมตรงฝั่งทางนู้นเป็นฟอร์มูล่าโมง แล้วก็คือสามารถที่จะขับฟอร์ ฟอร์มูล่าโมงเล่นได้ ส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นการ ถ่ายภาพนี่ เพราะว่าคือถ่ายภาพปุ๊บมันก็จะเห็นเขาเรียกว่าเออพอเราถ่ายภาพปุ๊บมันก็จะเห็นเออ เคยตัวเราเนาะกับไป กังหันลมจริง กังหันลมที่กังหันลม พวกนี้คือเป็นกังหันลมไฟฟ้านะที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เลยล่ะจริงๆ เนี่ยเราผมจะ ผมจะให้ดูนะนี่นะ นี่ถ่ายรูปเป็นจุดที่แพนไปปุ๊บ แล้วก็จะเห็นเขาเรียกว่า กังหันลมเนาะ โอ้ยไหนๆมาก็มาแล้วเนาะคือตั้มจัดไปครับคือเราก็จะ พาท่านผู้ชมเนาะมา <laughs> มาขับฟอร์มูล่าโมงเนี่ยเส้นทางที่เราจะมานะนี่นี่โอ้ย คือไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเส้นทาง ที่ผมจะขับฟอร์มูล่าโมงลงมาโอ้ค่อนข้างสูงพอสมควรเลย มาดูว่าวิทยากรที่จะสอนเราขับ <laughs> ฟอร์มูล่าโมงจะเป็นไงบ้างเนาะ คือถ้าบอกว่าก็เป็น ครั้งที่สองกันที่ผมขับฟอร์มูล่าฟอร์ขับฟอร์มูล่าโมงเนาะครั้งแรกผมขับอยู่ที่ตรงไร่ จี บี เนาะ <laughs> เนี่ยเนี่ยผมเดินขึ้นไป ผมก็จะเดินขึ้นไปปุ๊บ หาเขาเรียกว่ามันจะมีครูฝึกสอนไง สอนว่าการที่จะดูแลใน ป้องกันตัวในการขับฟอร์มูล่าโมงเนาะ ปอย่างปลอดภัยเนาะอันนี้ซ้ายขวาใช่ไหมครับนี่ อันนี้เบรกเนาะ ค่อยๆลงไปดีกว่าเนาะ <laughs> คือค่อยๆลงไปดีกว่าเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการขับ นี่ครับใบ ใบในการขับฟอร์มูล่าโมงก็คือ สี่สิบบาทเองขับลงไปได้ด้านล่างตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้ <laughs> เอาเป็นว่าเราลองทดสอบขับไปฟอร์มูล่าโมง กันดีกว่าครั้งนี้เป็นขับเป็นการขับที่ไกลนะ ไกลสมควรเลยนะจริงนี่จากเนี้ยลงไปนู่นเลย จุดที่ผมเดินขึ้นมานี่ ไปลองดูครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นไงบ้างไอ้สำหรับการขับฟอร์ฟอร์มูล่าโมงลงเขา <laughs> เอาแล้วครับไปแล้วครับฟอร์มูฟอร์มูล่าโมงของเรา <laughs> จะรอดหรือเปล่านะโอ้ยได้เบรกวะโอ้อันนี้เบรกอันนี้เบรกโอ้พระเจ้า โอ้อันนี้เบรกอันนี้เบรกนี่อันนี้ซ้ายขวาโอ้ <laughs> ค่อยๆลงดีกว่า ไม่มีประกันภัยครับ <laughs> โอ้สนุกดีอ่ะจริงๆนะ ลองดูเลยไอ้หนูสนุกดี โอ้โอ้ สุดยอดครับโอ้นั่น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 สุดยอดครับฟอร์มูล่าโมงตั้มจัดไป ไม่มีประกันภัยครับก็คือล้มก็คือตายอย่างเดียวครับ <laughs> สุดยอดโอ้ไปไหนไปเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาถึงนั้นไม่ขับแบบไม่ไม่ต้องมีเบรกอ่ะจริงๆนะ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องมีเบรกครับโอ้โห อ่า ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยฟอร์มูล่าโมงของเรา เออก็สนุกดีนะในการขับ <laughs> ฟอร์มูล่าโมงลงเขาครั้งแรกในชีวิต ถามว่าผมคิดว่ามันจะอันตรายนะเว้ยแต่ก็คือมันก็ไม่ได้อันตรายหรอกเพราะว่าเราขับลงแบบไอ้ ไม่ค่อยไม่ค่อยไวเท่าไหร่ถ้าคือถ้า ถ้าขับลงไวผมกลัว <laughs> คือตายจริงนะคือเพราะว่า เราก็ขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าคือ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรามามาทำอะไรแบบนี้เนาะก็ถามว่าสนุกดีนะมาเที่ยวเขาเรียกว่าเขาค้อนะ ต้องบอกว่าไอ้ คลิปนี้ก็คือเป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่ผมพา ท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวเนาะจากวันแรกที่เราเจอกันอยู่ที่ภูลมโลนะคือผมผมว่าประทับใจนะในการท่องเที่ยวครั้งนี้คือ วันแรกที่ผมไปภูลมโลคือ มันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคือในการท่องเที่ยวเนาะแล้วจากนั้น อี พี ที่สองบทที่สองที่ผมจะ ปล่อยไปเนาะคือภูหินร่องกล้าเนาะก็คือมันมี มันมีทั้งในแง่ของเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวแนวในแนวของประวัติศาสตร์แล้วก็ในแง่ในแง่ของไอ้เขาเรียกว่าไอ้ ธรรมชาติเนาะถามว่าโอเคนะในการที่ที่ผมไปเที่ยวอุทยานภูหินร่องกล้าภูหินร่องกล้าเนาะแล้ววันที่สามเออแล้วก็คือไอ้ต่อมาเนาะผมก็ อยู่ที่เขาเรียกว่าผาหัวสิงห์ภูทับเบิกสำหรับที่ผมไปภูทับเบิกคือ มันไปเห็นภูทับเบิกใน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  เขาเรียกว่า ในตอนที่แบบมันเป็นธรรมชาติที่สุดเลยอ่ะมันมันไม่ค่อยมีคนผมชอบมากๆเลยบรรยากาศที่แบบไม่ค่อยมีคนแล้วมันปลอดภัยจริงนะ และแต่พอลงมาเที่ยวเขาค้อวันวันนี้วันสุดท้ายแล้วจริงเพราะว่ามันมีอยู่สี่ตอนตอนนี้ตอนสุดท้ายคือตอนที่ผมมาเที่ยวที่เขาค้อเนาะเขาค้อผมรู้สึกว่าโอ้เขาค้อนี่คนคนเที่ยวจะเยอะมากเลยนะคนเที่ยวจะจะเยอะกว่าภูทับเบิกภูทับเบิกผมผมไปค้างคืนจริงนะ ถ้าใครไปค้างคืนที่ภูทับเบิกจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยเพราะว่าตอนเนี้ยคือคนจะไม่ค่อยเที่ยวที่ภูทับเบิกจริงนะ วันที่ผมไปค้างที่ภูทับเบิกก็แค่ประมาณสองคนเองสองสามคนเองจริงที่ผมไปค้างที่ผาหัวสิงเมื่อเมื่อคืนเนี้ยนอนที่ผาหัวสิงอากาศหนาวมาก แล้วจากนั้นก็คือพาพามาเที่ยวที่ เขาค้อ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่ผมจะจบแล้วครับ ต้อง <laughs> กลับที่พักอย่างเดียวตอนนี้คือบ่ายสามแล้วจริง ตอนนี้ต้องบอกว่าผมก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่พักที่ผมจองไว้ก็คือไร่ละอองหมอกเขาค้อเนาะ คือถ้าห้องที่ผมจองนี้บ้านผมจองเป็นบ้านแล้วกันไม่ได้จองเป็นห้องเนาะ คือมันเพราะว่าจองเป็นจองเป็นเป็นบ้านมันจะโอเคกว่าเพราะวันที่สอง <laughs> ผมอยากอยู่สบายเพราะว่าวันแรกผมไปนอนเต็นท์ที่พาหัวสิงห์แล้ววันที่วันที่สองเนาะ คือวันสุดท้ายแล้วขอนอนดีๆสักหน่อยหนึ่งก็คือเลือกบ้าน มีแอร์ครับมีแอร์แล้วก็มีตู้เย็นมีทั้งพัดลมด้วยมีทั้งทีวีมีทั้ง ห้องน้ำในตัวครับ นี่เปิดให้ดู นี่ก็คือห้องน้ำในตัวเนาะนี่เนาะ ห้องน้ำในตัวแล้วก็นี่ครับคือมีเครื่อง ทำความร้อนด้วยโอเคนะ สำหรับที่พัก โอเคนะสำหรับที่พักเออของผมเนาะอย่างว่าเนาะ เหนื่อยวันนี้ วันนี้จะบอกว่าคือเหนื่อยมากๆเลยในการที่เรียกว่าไปไปท่องเที่ยวเนาะคือเขาค้อเนาะที่ไปตะลุยไร่ จี บี แล้วตอนนี้คือหิวข้าวเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับท่านผู้ชมครับ โอ้หิวมากๆวันนี้ <laughs> ขอกินข้าวก่อนแล้วกันเที่ยวมาหลายที่เนาะ มาดูพระอาทิตย์ตกที่เขาค้อเนาะ คือผมดูพระอาทิตย์ตกที่ เขาเรียกว่าผาหัวสิงอ่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้ววันนี้คือผมก็เลยอยากอยากพาท่านผู้ชมมาดู พระอาทิตย์ตกที่เขาค้อเนาะ ถามว่าโอ้การมาเที่ยวครั้งนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของ ของผมเลยนะ คือถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบมันโอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะหาได้อีกที่ไหน เพราะว่าแบบโอ้เราก็ไปแบบหลายที่จริงๆหลายที่แล้วโอ้ยแบบ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ภูลมโลแล้วก็คือภูหินร่องกล้าและยัง ไปยังผาหัวสิงแล้วก็ลงมาอีกที่เขาค้อเนาะ ผมต้องบอกเลยว่าโหประทับใจสุดๆประทับใจแบบแทบทุกที่จริงๆแล้ววันนี้ผมมายืนรอดูเขาเรียกว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกที่เขาค้อ <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบโอ้สุดคำบรรยาย รอดูพระอาทิตย์ตกพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าคือผมได้รับคำแนะนำจากเจ้าของที่พักมานะและคือให้มาถ้าตื่นแต่เช้านะก็คือให้มาวัดนี้สีวัดกองเนียมคือมันจะเป็นจุดชมวิวของเขาค้อที่แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและเห็นทะเลหมอกตอนเช้าไง แต่ว่าผมก็ตื่นสายเพราะวันวันนี้คือต้องบอกว่าผมก็คือเดินทางมาเยอะแล้วก็คือเหนื่อยเนาะ แต่ผมก็ตื่นมาปุ๊บก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้ว <laughs> เกือบเจ็ดโมงแล้ว <coughs> เดินทางเขาเรียกว่า ตามคำแนะนำเนาะของของลุงจริงนะของลุงที่เป็นเจ้าของที่พักให้มาดูทะเลหมอกแต่ผมคิดว่าน่าจะทันนะเพราะว่าช่วงนี้คือเขาค้อ สิบหกองศาคือ <laughs> หนาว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 พอสมควรจริงๆในช่วงในช่วงตอนนี้นะคือในช่วงแบบปีใหม่จริงๆเดือน เขาเรียกว่าปลายเดือนธันวาจะเข้าปีใหม่จริงๆคือก็ยังหนาวหนาวเหมือนกันจริงถ้าลงจากรถไปนี่คือ เย็นเลยล่ะจริงๆมา มาด้วยความไม่พร้อม <laughs> เอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าว่าเราจะเห็นทะเลหมอกแล้วเห็นเออพระอาทิตย์ยังขึ้นขึ้นสูง ระดับไหนแล้วเนาะโอเคไปไปไปครับท่านผู้ชมครับ โอ้ผมให้ดูครับท่านผู้ชมครับทะเลหมอก เฮ้ยทะเลหมอกจริงๆด้วยว่ะโอ้เห็นทะเลหมอกแล้วครับสวยมากๆเลย <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นโอ้สุดยอด นี่ครับทะเลหมอกโอ้ นี่ โอ้ โอ้โหทะเลหมอก สวยมากเลย
อีกหนึ่งที่เที่ยวของเขาค้อนั่นก็คืออนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อฐานยิงสนับสนุนพิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบเขาค้อฐานอิทธิพิพิธภัณฑ์อาวุธตั้งชื่อตามพันเอกอิทธิสิมหลักษ์ผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ยึดพื้นที่เขาค้อจากฝ่ายคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยบริเวณนี้เคยเป็นฐานปืนใหญ่ยิงสนับสนุนการสู้รบ เป็นฐานสำคัญฐานหนึ่งในการเข้ายึดพื้นที่ในการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์อยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่สาม บริเวณรอยต่อสามจังหวัดได้แก่พิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย